สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ จีคาม จีคามเข้าฝัก จีคามหรือว่าด้วงกวางนั่น บ่ทันตายเด้อพี่น้อง ยังไม่ตายนะ เข้าฝักจ้ะ เข้าฝัก ไม่มืด มืด เข้าฝัก ทางเหนือเขาเอิ้นหยัง ด้วงกวาง ด้วงกวาง บ่ ที่เขาเอาส้นกันมาพี่น้อง นี่ได้อยู่อันต้นไม้ ได้อยู่ต้นตะกบ นี่พี่น้อง โอ้ย บ่โฟกัส ออกมาก็มีเขา นี่คือตัวผู้เด้อนะ ตัวผู้ กุฏิคาม บ้านข้อยเอิ้นกุฏิคาม บ้านเจ้าเอิ้นด้วงกวาง มันอยู่ในฝัก มันยังบ่ทันได้เห็นนั่นดอกพี่น้อง สิเก็บไว้ให้มันออกเป็นโต มันสิอยู่ได้โดนปานใด มันสิตาย มันสิยัง เพราะว่านี่มันก็บ่ได้กินอาหาร เพราะมันอยู่ในฝักอยู่แล้ว รอมันใหญ่พุ้นละ แล้วมันออกของมันเอง เก็บไว้ก่อนพี่น้อง นี่ล่ะ ผู้ใดบ่ทันเคยเห็น กุฏิคามเข้าฝัก กุฏิคามหรือด้วงกวางเนี่ย เข้าฝัก นี่ล่ะ ตัวที่มันนั่นกินต้นบักงิ้วข่อยน่ะ ต้นงิ้วข่อยใกล้ตายแล้วล่ะ ก็จะได้ไปขุดเบิ่งอยู่ แล้วต้นงิ้วตายก่อน มันสิเข้าไปอยู่ในต้นงิ้ว สิได้หลายอยู่ดอก เกี่ยวข้าว ปีหน้ามั้ง ก็แล้วแต่มันจะตายยามใดต้นงิ้ว บ่ฆ่ามันดอก เดี๋ยวถ้าไปฟันเอา ดวงเอาเนี่ย เก็บไว้เนาะพี่น้อง มันบ่ได้ตายเด้พี่น้อง เข้าฟัก อีกบ่โดนมันก็เป็นตอ คลิปนี้ก็พอพามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง
ของหลายๆ ไม่กิน แก้ม
ขอบคุณ
แก้ม กินข้าวอีกไหม ไป
พาเบิ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า